สัปเหร่อสาว ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกคน มาฟังประสบการณ์เจอผีของสัปเหร่อคนหนึ่งครับ สัปเหร่อกับผีนั้นเป็นของคู่กันอยู่แล้ว เพราะต้องจับศพคนตายอยู่ตลอด มันก็มีโอกาสบ้างที่จะได้เจอได้เห็นผีวิญญาณของคนตาย เพียงแต่ว่าเรื่องราวที่จะได้เล่าให้ฟังต่อไปนี้นั้น มันเป็นเรื่องราวสยองขวัญของสัปเหร่อหญิงคนหนึ่งที่จังหวัดพิจิตร คุณยิวนั้นเธอได้เห็นพ่อเป็นสัปเหร่อ ทำหน้าที่จัดการศพเผาศพมาตั้งแต่เด็กๆ มันก็เลยทำให้เธอนั้นอยากจะทำหน้าที่เหมือนกันกับพ่อ ที่ได้จัดการงานศพให้กับคนตาย เธอคิดว่ามันได้บุญได้กุศลจะได้ช่วยเหลือคนตายสิ่งสุดท้ายในชีวิต จะได้ไม่ต้องมาห่วงอะไรอีก พอพ่อได้อายุเยอะขึ้นเดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว ก็เลยได้วางมือ ให้ลูกสาวอย่างคุณอยู่ได้มาทำหน้าที่แทน เพราะเราได้สอนวิชาสัปเหร่อทุกอย่างให้จนหมดพุงหมดไส้แล้วนั่นเอง คุณยิวก็รับช่วงต่อได้อย่างไม่เขินอาย แม้งานแรกงานสองนั้น เธอก็อาจจะมีเก้ๆกังๆกลัวศพอยู่บ้างก็ตาม ดีที่ว่าวิญญาณของคนตาย ไม่ได้ออกมาหยอกต้อนรับสัปเหร่อน้องใหม่อย่างเธอแต่อย่างใด ไม่งั้นอาจจะต้องได้ใช้วิชาปราบผี ที่พ่อได้สอนมากับมือแน่ ซึ่งจะได้ผลแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณยิวได้ทำหน้าที่สัปเหร่อมาหลายศพแล้วครับ มันก็ยังไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร ที่ใกล้เคียงกับคำว่าผีเลยสักครั้ง นอกจากได้จับศพคนตายที่ได้ทำหน้าที่เผาก็เท่านั้นเอง วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่ง มันมีศพผู้หญิงคนหนึ่งได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ จะบอกว่าเป็นผีตายโหงก็ไม่ผิดแต่อย่างใด ผู้หญิงคนนี้เธอขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน แต่กลับถูกรถ10 ล้อเบรกแตกวิ่งเข้ามาเหยียบร่างเขาอย่างจัง จนร่างกายของเธอเละแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเป็นใคร หมดโอกาสที่จะได้ล่ำลาญาติพี่น้องพ่อแม่ หรือแม้แต่กระทั่งลูกๆและสามี เห็นแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันครับคนที่ได้ตายจากไปแบบนี้ และมันก็เป็นคนอิวอีกครั้งที่ได้ทำหน้าที่สัปเหร่อตามเดิม วันแรกของงานศพนั้น เหตุการณ์ทุกอย่างก็ปกติดีไม่มีอะไรแปลกๆงานศพเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี เธอเป็นคนปิดศาลาเองกับมือ หลังจากที่ได้ล็อกกุญแจเรียบร้อย ก็เดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้ใกล้ๆมันก็ได้มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ พร้อมกับมีเสียงคนเดินตามหลังดังขึ้นมา คุณยิวก็รีบหันควับกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไรไม่มีใครเลย แต่ว่าเสียงเดินเสียงร้องไห้นั้น มันก็ยังคงดังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เงียบหายไปไหน เพียงแต่ว่าเธอมองไม่เห็นตัวเจ้าของเสียงก็เท่านั้น คุณยิวมั่นใจมากครับว่าต้องเป็นวิญญาณของคนตายแน่นอน ผีตายโหงมันก็อาจจะเฮี้ยนเป็นธรรมดา หรือว่าบางที วิญญาณของเธออาจจะห่วงอะไรอยู่ก็ได้ เมื่อไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร มาเดินตามหลังแบบนี้ทำไม คุณยิวก็เลยได้พูดบอกไปว่า ถ้าคุณต้องการอะไรก็มาบอกฉันดีๆ ถ้ามาทำแบบนี้ฉันไม่รู้หรอก พอได้พูดบอกไปแบบนั้น เสียงเดินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง มันกลับได้เงียบหายไปในทันที คุณยิวก็เลยได้เดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่รถกลับบ้าน ซึ่งคืนนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรอีกครับ เธอไม่ได้ฝันอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ว่าวันต่อมาที่ได้ไปเปิดศาลาสวดศพ ที่มีศพผู้หญิงคนนั้นถูกรถ10 ล้อเหยียบตายนอนอยู่ในโลง พอเปิดประตูศาลาเดินเข้าไปข้างใน ซึ่งตอนนั้นญาติของคนตาย ยังไม่มีใครมาเลยสักคนเดียว แม้ว่ามันจะเป็นช่วงกลางวันก็ตาม แต่มันก็เงียบเหงามากเลยล่ะครับ และมันก็มืดมากๆด้วย เพราะยังไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดหน้าต่าง คุณยิวกลับได้กลิ่นคาวเลือดกลิ่นฟอร์มาลินฉีดศพมาปะทะจมูกอย่างจัง ด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนไม่กลัวผี ก็เลยไม่ได้อะไรมากมาย รู้แล้วเราว่า วิญญาณของคนตายอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ เลยได้ไปเดินเปิดไฟในศาลาให้มันสว่างขึ้นมา ทันทีที่ไฟในศาลาได้ถูกเปิด คุณยิวกลับได้เห็นวิญญาณของคนตาย เมื่อยืนอยู่หน้าโลงศพของตัวเองคู่กับรูปถ่ายหน้าศพที่ได้ตั้งอยู่ ในสภาพที่ดูแทบไม่ได้ เนื้อตัวของเธอมีแต่เลือด คอหักพับลงมาข้างตัว แขนหักผิดรูปผิดร่าง ถ้าเป็นคนอื่นที่ได้เห็นแบบนี้ อาจจะพากันวิ่งป่าราบไปแล้ว แต่ด้วยคุณอยู่นั้นเธอเป็นคนไม่กลัวผี มิงั้นก็คงไม่มาทำอาชีพนี้หรอก เลยได้พูดบอกผู้หญิงคนนั้นไป ฉันมาทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างคนต่างอยู่เธอเดี๋ยวจะทำบุญไปให้แล้วกัน ถ้าอยากจะให้ช่วยอะไรก็มาบอกฉันในฝันนะ พอได้พูดบอกไปแบบนั้น วิญญาณของผีผู้หญิงตัวนั้นถึงได้ค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา กลิ่นคาวเลือดกลิ่นฟอร์มาลินฉีดศพก็หายไปด้วย นั่นเป็นครั้งแรกของคุณอิ๋วเลยก็ว่าได้ ที่ได้เห็นผีแบบเต็มๆสองลูกตาแบบนี้ เพียงแต่ว่าเธอนั้นได้เห็นศพคนตายมาเยอะแล้ว เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นัก เลยไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด คืนที่สอง หลังจากที่ได้ปิดศาลาเรียบร้อย เธอก็เดินมาขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อจะขี่กลับบ้านตามเดิม แต่มันก็ยังมีเสียงคนเดินตามหลังมาอีกอยู่ดี เลยคิดว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงตนนั้น เธอจะเดินมาส่งหรือเปล่านะ ก็เลยไม่ได้อะไรอีก ไม่ได้หันหลังกลับไปมอง เพราะว่าหันกลับไปยังไงก็ไม่ได้เห็นอยู่ดี พอถึงบ้านได้ก็อาบน้ำนอนตามปกติ เพียงแต่ว่าคราวนี้คุณอิ๋ว เธอกลับได้ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นมาบอกว่า ให้ช่วยไปบอกแม่ของเธอหน่อยว่า ไปดูหัวเตียงในห้องนอนของเธอ มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น คุณอิ๋วก็เลยได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน กำลังจะเปลี่ยนท่านอน แต่ว่าสายตาของเธอ กลับได้เห็นวิญญาณของผู้หญิงตนนั้น เธอมายืนยิ้มให้อยู่ที่ปลายเตียง ก่อนที่จะค่อยๆเดินถอยหลังหายไปในความมืด วันต่อมา เธอก็เลยได้ไปบอกแม่ของคนตายตามที่เธอได้ฝันเห็น หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก ถ้าจะถามว่าสิ่งที่คนตายมาบอกนั้นมันคืออะไร คุณโยเธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน เพราะไม่ได้ถามพ่อแม่ของคนตาย มันไม่ใช่เรื่องของเธอที่อยากจะไปรู้อะไรขนาดนั้น งานศพของผู้หญิงคนนี้ มันก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี คุณอิ๋วก็ได้ค่าตอบแทนมาพอสมควร เธอก็ยังคงทำหน้าที่สัปเหร่อหญิงเรื่อยมา แม่ชาวบ้านหลายคนจะพากันถามว่า ไม่ไปทำอาชีพอื่นที่มันดีกว่านี้เหรอ และแบบนี้จะมีใครเขาอยากจะได้เป็นเมียล่ะ เธอก็มักจะบอกกับชาวบ้านไปว่า ฉันไม่ได้สนใจหรอกผู้ชาย จะมีผัวหรือไม่มีผัว มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ฉันทำอาชีพนี้ด้วยใจอยากจะทำ อยากจะช่วยเหลือคนตายเป็นครั้งสุดท้าย คนเราเกิดและตายเพียงครั้งเดียว ไม่ได้มาตาย 2-3 ครั้งในชาติเดียวเสมอไร เมื่อเธอได้บอกไปแบบนั้น ชาวบ้านก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอีก ชีวิตของการเป็นสัปเหร่อหญิงของคุณอิ๋วนั้น มันก็ยังมีโอกาสได้เจอผีอยู่เรื่อยๆเลยล่ะครับ เธอเล่าให้ฟังว่า บางครั้งก็นอนอยู่ในบ้านดีๆ จู่ๆมันก็มีเสียงฝีเท้าคนเดินดังขึ้นมา ก็เลยได้ยกหัวขึ้นไปดู แต่กลับไม่เห็นจะมีใครสักคน บางทีอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำสระผมอย่างสบายอารมณ์ อยู่ๆมันก็มีเสียงคนมาเคาะหน้าประตูดังขึ้นมา พอได้เปิดประตูห้องน้ำออกไปกลับไม่เห็นจะมีใครอีก ทั้งๆที่เธอนั้นก็อยู่บ้านคนเดียว เพราะว่าพ่อที่เป็นอดีตสัปเหร่อเขานั้น ก็ไปอยู่บ้านของน้องสาวกับแม่ เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแบบนี้ คุณยิวบอกว่ามันได้เกิดขึ้นบ่อยมากๆแต่เธอก็คิดว่า มันก็คงจะเป็นวิญญาณของคนตาย ที่เธอได้ไปทำศพให้นั่นแหละ และมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่เธอได้นอนดูโทรทัศน์กำลังเคลิ้มๆเช่นหลับ อยู่ดีๆมันก็มีคนมาเดินผ่านหน้าโทรทัศน์ไป จนต้องสะดุ้งขึ้นมา เพราะคิดว่าเป็นโจรเข้าบ้านมาหรือเปล่า แต่พอหันไปมองประตู มันก็ยังคงถูกล็อกอย่างดี ส่วนหน้าต่างที่ได้เปิดรับลมเอาไว้นั้น มันก็มีเหล็กดัดอยู่ แล้วจะมีใครเข้ามาได้ยังไงกันล่ะ ถ้าไม่ใช่ผี เพียงแต่ว่าคุณอิ๋วนั้นเธอไม่ได้กลัว เธอบอกว่ามันอาจจะเป็นวิญญาณของคนตาย ที่เธอได้เคยไปทำศพให้นั่นแหละ เขาอาจจะตามมาถึงบ้านอยากจะให้ทำบุญไปให้ละมั้ง เพราะว่าบางคนนั้นพอได้ตายไปแล้ว ญาติพี่น้องก็ไม่ได้สนใจมาทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ พวกเธอก็คงอาจจะหิวโหยก็ได้ และมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่คุณยิ้วบอกว่า มันเป็นการเจอผี ที่คิดว่าน่ากลัวที่สุดแล้วก็ว่าได้ คืนนั้นเธอก็นอนอยู่ในบ้านตามปกติ นอนหลับๆไป จู่ๆมันก็มีเสียงคนร้องไห้ดังขึ้นมา ซึ่งเธอนอนอยู่ในบ้านคนเดียว แล้วมันจะมีเสียงคนมาร้องไห้ได้ยังไงกันล่ะจริงไหมล่ะครับ คุณยิวก็เลยได้ลืมตาขึ้นมาดู คราวนี้เธอกลับเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง มายืนอยู่ที่ปลายเท้า ซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอไม่เคยได้เห็นหน้ามาก่อน ผู้หญิงคนนั้นมาในสภาพที่หน้าขาวซีดอย่างกับคนไร้เลือด แววตาดูหมองเศร้าอย่างกับคนทุกข์หนัก เธอกำลังจะเอ่ยปากถามออกไป ผู้หญิงคนนั้นกลับค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา คุณอยู่ในตอนนั้นไม่ได้หวาดกลัวอะไรหรอกครับ แต่ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ผีผู้หญิงตนนี้เธอต้องการอะไรกันแน่ ถึงได้มาหาเธอที่ปลายเตียงแบบนี้ได้ หรือว่าอาจจะมาขอส่วนบุญหรือเปล่า จนกระทั่งเช้าของวันต่อมา เธอถึงได้เข้าใจว่าทำไมผีผู้หญิงตนนั้น ถึงได้มาหาถึงที่บ้าน มันมีรถเก๋งคันหนึ่งขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของเธอ ก่อนที่จะมีสองผัวเมียเดินลงมาจากรถบอกว่า ให้ช่วยไปทำศพให้ลูกสาวของพวกเขาหน่อย ลูกสาวสั่งไว้ก่อนตาย ว่าอยากให้สัปเหร่อคนนี้จัดการศพให้ คุณยิวก็ตบปากรับคำไปตามหน้าที่ของตัวเอง เพราะการได้ทำศพแต่ละทีนั้น มันก็หมายถึงรายได้ของตัวเองที่จะได้เข้ากระเป๋าของตัวเอง พอมีกินมีใช้ในแต่ละวัน แล้วพอได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ศาลาที่ตั้งศพในวัด ได้เห็นศพของคนตายที่นอนอยู่ มันก็ทำให้เธอตกใจเล็กน้อยเลยแล้วครับ เพราะคนที่ได้นอนอยู่บนเตียง รอให้เธอมาจัดการศพนั้น มันเป็นผู้หญิงคนเมื่อคืน ที่เธอได้มายืนร้องไห้อยู่ที่ปลายเท้านี่นะ คุณยิวคิดว่าผู้หญิงคนนี้คงจะเสียใจ ที่ตัวเองได้เสียชีวิต และการที่เธอตามมาถึงที่บ้านมายืนอยู่ที่ปลายเท้าแบบนั้น คงอยากจะมาบอกว่าให้เธอมาช่วยจัดการศพให้เธอหน่อย คุณยิวก็ไม่ได้อะไรมากมาย ได้แต่อธิษฐานบอกผู้หญิงคนนั้นไปว่า ขอให้คุณไปดีไปสู่ที่ชอบที่ชอบเธอ ค่ำคืนนั้น หลังจากที่พระสวดอภิธรรมเสร็จเรียบร้อย แขกเหรื่อในงานพากันกลับบ้านไปจนหมด มันก็ถึงเวลา ที่คุณยิวจะได้ปิดประตูศาลา พอเรียบร้อย เธอก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แต่พอได้หันหน้ากลับมากำลังจะเดินลงจากศาลาไป คุณยิวกลับได้เห็นผู้หญิงคนนั้น เธอมายืนอยู่ข้างหน้า ในสภาพที่เหมือนกับเมื่อคืนเป๊ะ ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะยิ้มออกมาให้เธออย่างสวยๆแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาอีกครั้ง คุณยิวบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เธออาจจะต้องการมาขอบคุณก็ได้ ก็เลยมาให้เห็นแบบนี้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมต้องมาทำขนาดนี้ด้วย แค่มากระซิบที่ข้างหูเบาๆว่าขอบคุณ มันก็ดีมากแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่พวกที่ไม่กลัวผี ป่านนี้ก็คงจะเป็นลมหมดสติไปไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้ว เพราะว่าได้เจอผีจังๆสักขนาดนี้ และตอนที่เธอได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนั้น คุณหญิงบอกว่าเธอก็ยังมีความรู้สึก ว่ามีคนมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปด้วย เธอก็รู้ดีแหละครับว่า มันก็อาจจะเป็นผู้หญิงคนนั้นก็ได้ ซึ่งเธอก็จะตามมาส่งจนถึงบ้านเพราะว่ากลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคุณหยิวนั่นเอง เธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ที่ขี่รถกลับบ้านในตอนมืดๆค่ำๆแบบนี้ เขาก็อาจจะอยากมาตอบแทนบุญคุณ ที่อุตส่าห์มาทำศพให้กับพวกเธอนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ของคุณอิ๋ว สัปเหร่อหญิงของจังหวัดพิจิตร ที่เคยได้เจอมากับตัว แม้ว่าเรื่องราวมันจะไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น แต่เธอบอกว่า ผีหรือว่าวิญญาณในโลกใบนี้ มันมีอยู่จริงๆ เพียงแต่ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ได้เจอได้เห็นพวกเขาก็เท่านั้น เรื่องแบบนี้ มันก็แล้วแต่คนจริงๆนั่นแหละครับ ใครที่อยากเจอผี ก็ขอให้คุณโชคดีได้เจออย่างที่ใจต้องการก็แล้วกัน และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
งูผี เฝ้าวัดกลางดึก มนุษย์มีความโลภมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว อยากได้ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของของตน ถึงขนาดยอมทำบาปทำกรรมโดยไม่เกรงกลัว แต่ก็ไม่อาจที่จะหนีพ้นผีสางนางไม้เทวดา ที่เฝ้าดูแลวัดอยู่ ตามหลอกตามหลอนจนแทบเป็นบ้าเป็นหลังไปเลยก็มี เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังนี้ มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ40 ปีที่แล้วครับ หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆกับตีนเขา สมัยนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ ยังต้องจุดเทียนจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซให้แสงสว่าง ชาวบ้านต่างพากันเข้าวัดทำบุญ เพราะวัดของหมู่บ้านแห่งนี้ ที่ตั้งห่างออกไปจากหมู่บ้านประมาณ1 กิโลเมตรนั้น มีหลวงตาอยู่รูปหนึ่ง ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสศรัทธา ต่างพากันมากราบไหว้บูชามากมาย หลวงตาท่านใช้ชีวิตสมถะ ไม่สนลาภยศใดๆทั้งสิ้น เงินก็ไม่เคยได้จับสักบาทเดียว คนมาถวายท่านก็บอกหยอดลงตู้บริจาค หลวงตาท่านทานต่อให้เป็นเงินของวัดไป หมู่บ้านแห่งนี้ มีอันธพาลคุมหมู่บ้านอยู่3 คน ซึ่งก็คือนายดำนายแดงและก็นายเขียว ทั้งสามเป็นนักเลงที่ชาวบ้านต่างพากันรังเกียจยิ่งกว่าอะไรดี เพราะเมื่อมีอะไรหายไป ไม่ต้องสืบให้ยาก ยังไงก็ต้องเป็นไอ้สามตัวนี้อย่างแน่นอน แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้จับตัวไปได้ก็แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ได้ออกมาแล้ว จนชาวบ้านต้องพากันป้องกันกันเอาเอง ที่จะไม่ให้ของโดนขโมยไป วันหนึ่ง สามัญธพาลได้มานั่งสุมหัวปรึกษากันว่า เฮ้ยพวกเอง อยากมีเงินใช้ซื้อหวยใต้ดินไหมวะ เผื่อจะได้รวยมีเงินกับคนอื่นเขาบ้าง อยากสิ แล้วเราจะไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ งานการก็ไม่ได้ทำ มันจะไปยากอะไรวะไอ้โง่ พวกเราจะไปหางานทำให้มันเสียชื่อทำไมวะ คนอย่างพวกเรามันต้องออกหาขโมยสิโว้ย ขโมยใครล่ะ ชาวบ้านก็มีแต่พวกยากจน ไอ้โง่เอ้ย ก็ไปขโมยเงินจากตู้บริจาคที่วัดหลวงตานั่นไง แล้วเองไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือยังไงวะ นั่นมันเงินบริจาคเลยนะโว้ย เอ็งจะกลัวทำไม เราแค่ยืมมาลงทุนซื้อหวยเท่านั้น พอถูกก็เอาไปหยอดคืน หรือจะบอกว่าเราแค่มายืมก็ได้ แล้วพวกเองว่ายังไง เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวงวดนี้พวกเราก็รวยแล้ว แล้วพวกเราจะไปขโมยตอนไหนล่ะ เอาไอ้งั่งเอ้ย วัดก็อยู่ตั้งไกลจากหมู่บ้านแบบนั้น แค่มีแค่หลวงตารูปเดียวกับเด็กวัดแค่คนหนึ่ง ไม่มีใครเห็นพวกเราหรอก ทั้งสามอันธพาล ก็นัดวันเวลากันเรียบร้อย วันพระหน้าฤกษ์ยามดีเหมาะแก่การขโมย โดยไม่มีใครจับได้ คืนนั้นทั้งสามก็พากันดื่มเหล้าต้ม80 ดีกรีย้อมใจ เพราะถ้าจะให้ไปซื้อไอ้40 ดีกรีคงไม่มีเงินซื้อหรอก ต้องดื่มเหล้าต้มนี่แหละประหยัดเงินดี เมาเร็วด้วยไม่ต้องดื่มเยอะ ทั้งสามก็นั่งดื่มด่วนกันไปจนดึกดื่น จู่ๆ ก็มีชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขาทั้งสาม พร้อมก็มีเสียงหมาเห่าหอนขึ้นมาอย่างโหยหวน ร้อยวันพันปี ไม่เคยจะมีเสียงหมาเห่าหอนแบบนี้ ก่อนที่ชายแก่คนนั้นจะพูดขึ้นมาว่า สิ่งที่คิดจะพากันไปทำนั่นนะ ล้มเลิกซะถ้าไม่อยากเจอดี นายดำที่ค่อนข้างจะใจร้อนก็รีบถามออกไป แล้วตาเป็นใครกันล่ะ รู้ได้ยังไงว่าพวกฉันจะไปทำอะไรกัน พวกฉันมันนักเลงใหญ่ประจำหมู่บ้าน แล้วทำไมต้องมากลัวคำขู่ของตาด้วยล่ะ ชายแก่คนนั้นไม่ได้พูดอะไรตอบโต้ เพียงแต่บอกอีกแค่ว่า เลิกความคิดนั่นซะ ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตาอย่างน่าประหลาดใจ ชายทั้งสามคนต่างพากันเลิกลักมองหน้ากันทันที ชายหนึ่งก็คิดว่าแบบนี้ใช่ผีไหมวะ แต่อีกใจก็แย้งขึ้นมา มันอาจจะเป็นเพราะความเมา เลยพากันคิดไปเองเป็นตุเป็นตาก็ได้ ทั้งสามก็ยังคงพากันดื่มกันต่อ จนฟุบหลับไปเอง วิถีชีวิตของขี้เหล้าบ้านนอก ก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันเวลาที่นัดหมาย เจ้าดำเจ้าแดงเจ้าเขียว ก็มาที่จุดนัดพบกระท่อมปลายนา ทุกอย่างพร้อม ตะเกียงเจ้าพายุคนละอัน กับถุงกระสอบปุ๋ยไว้ใส่ตู้บริจาค เวลาเที่ยงคืน ทั้งสามก็พากันเดินซ้อนท้ายกันไปที่วัด ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านออกไปราว1 กิโลเมตร ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว ทำให้บรรยากาศรอบตัวหนาวเย็นเยือก แล้วคืนนี้มันก็ช่างหนาวเย็นกว่าปกติ ทั้งสามก็เดินกันไปคุยกันไป เพื่อขจัดความเงียบเหงาของค่ำคืน จนพากันเดินไปถึงหน้าวัด ก็เลยดับตะเกียงเอาไว้ กลัวว่าหลวงตากับเด็กวัดจะตื่นขึ้นมาเห็นแสงตะเกียงจะสงสัยเอาได้ ทั้งสามพากันเดินตรงไปที่ศาลาวัด ที่มีตู้บริจาคตั้งเอาไว้ ค่อยๆเดินย่องขึ้นไปบนศาลา แล้วก็จุดตะเกียงให้แสงสว่าง พากันมองหาตู้บริจาค จนได้ไปเจอวางอยู่ที่หน้าพระประธานที่ตั้งตระหง่านอยู่ ทั้งสามรีบเดินเข้าไป หวังว่าจะยกใส่กระสอบแล้วก็รีบเผ่นหนี แต่ตรงหน้าของทั้งสามในเวลานี้ มันกลับมีอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดไป มันน่าจะเป็นพญานาคสีทอง เหมือนกับสีพระพุทธรูปไม่ใช่หรอที่อยู่ตรงฐาน แต่ทำไมมันถึงเป็นสีดำมาเมื่อแบบนั้นได้ เท่านั้นยังไม่พอ มันยังสามารถขยับเขยื้อนได้อีก ราวกับว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ทั้งสามอันธพาล พากันยืนดูอย่างตกอกตกใจอ้าปากค้าง ยังไม่เชื่อสายตาของตัวเอง เมื่อพญานาคปลอมกลับกลายเป็นงูจริงสีดำขนาดมหึมา กำลังขดตัวจ้องมองมายังทั้งสามอย่างอาฆาต เพราะสิ่งที่อยู่บนสุดไม่ใช่หัวของงู แต่มันเป็นหัวของคนที่มีใบหน้าที่น่าเกลียดน่ากลัว ดวงตาแดงกล่ำจ้ำเลือดจ้ำหนอง เห็นแบบนั้นใครไม่ตกใจก็บ้าแล้ว ทั้งสามกำลังจะพากันวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต แต่งูยักษ์หน้าผีตัวนั้นกลับพูดขึ้นมา พวกเอ็งคิดจะมาขโมยของวัดแบบนี้ ทั้งๆที่ได้ไปเตือนแล้วแต่ไม่ยอมฟังยังจะพากันมาอีก แบบนี้มันต้องสั่งสอนให้เข็ดหลาบกันหน่อย สิ้นคำพูดนั้น งูยักษ์ก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ทั้งสาม ราวกับเสือร้ายตะปบเหยื่อ ลำตัวอันใหญ่ยาวเลื้อยออกไล่ล่าด้วยความเร็ว นายเขียวขายาวกว่าเพื่อนวิ่งหน้าตั้งอยู่หน้าเพื่อน ส่วนเจ้าดำกับเจ้าแดงขาสั้นวิ่งช้า จึงถูกงูยักษ์หน้าผีไล่หลังเข้ามาติดๆจนทั้งสองล้มลงเพราะสะดุดขากันเอง งูหน้าผีอ้าปากออกอย่างกว้าง พอที่จะเขมือบทั้งสองได้ในครั้งเดียว เจ้าดำกับเจ้าแดงก็รีบพลิกตัวหนี ลุกขึ้นได้ก็วิ่งอย่างสุดชีวิต งูผียักษ์ก็เลื้อยไล่ล่าแถมยังหัวเราะไล่ตามหลังทั้งสามอย่างไม่ลดละ ทั้งสามก็พากันวิ่งหนีอย่างล้มลุกคลุกคลาน ออกจากวัดไปได้อย่างทุลักทุเล ก่อนจะเกิดฝนฟ้าปั่นป่วนเหมือนกับพายุเข้า เกิดสายฟ้าแปรป่าผ่านลงมาเล่หลังทั้งสามไป จนพากันวิ่งไปถึงกระท่อมปลายนา ก่อนจะพากันสลบสลายไปทั้งสามคนด้วยความเหนื่อยกลัวสุดขีดนั่นเอง ทั้งสามก็จะพากันฟื้นขึ้นมาได้ ก็ผ่านไปตั้ง2 วันแล้ว จนชาวบ้านพากันออกตามหาว่า ไอ้พวกนักเลงอันธพาล3 ตัวมันพากันหายไปไหน จนได้ไปเจอนอนอยู่กระท่อมปลายนา พอฟื้นคืนตื่นขึ้นมานี่แต่ละคน ก็แทบจะไม่มีสติสตังอยู่กับเนื้อกับตัว จนชาวบ้านต้องพาไปหาหลวงตาที่วัด ให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้ แต่ก็ยังไม่หายอยู่ดี ทั้งสามก็แต่พูดขึ้นมาว่าผีหลอกผีหลอก จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว พวกผมขอโทษขอขมาด้วย หลวงตาท่านก็เลยให้รักษาตัวอยู่ที่วัดแห่งนี้ และกว่าที่ทั้งสามคน จะเริ่มได้สติสตังกลับคืนมาก็ตั้ง3 เดือนเข้าไปแล้ว สุดท้ายก็เลยพากันโกนหัว บวชจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนั้นตลอดมา จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ นี่ก็คือเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งในชีวิตของหลวงตาทั้งสาม และท่านก็ได้มีโอกาสถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้ฟังกัน ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้รู้สึกเกรงกลัวต่อบาปกรรมบ้าง เพราะถึงแม้ว่า จะไม่มีผู้คนได้พบเห็น แต่อย่างน้อยๆ ก็ยังพี่สางนางไม้เทวดาประจำวัดท่านเห็น และก็ออกมาเตือน ดีนะที่ไม่เป็นบ้าเป็นหลังไปเลย ยังได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจบวชเป็นพระ ชดใช้เวรกรรมที่ได้เคยกระทำลงไปนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด